สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Predestination เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่พิเศษ Temporal Agents จากหน่วยงานที่มีชื่อว่า Predestination หรือว่า ที อาร์ อี ภายใต้การดูแลของรัฐบาล ซึ่งมีหน้าที่ดูแลความสงบสุขของไทม์ไลน์บนโลกใบนี้ โดยเทคโนโลยีที่สามารถเดินทางข้ามเวลาได้ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าอนาคต ห้าสิบสาม ปี เพื่อใช้เป็นทางในการหยุดยั้งอาชญากรรมที่เคยเกิดขึ้นไม่ให้กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นที่ชายปริศนาท่าทางลึกลับคนหนึ่ง เขาเดินถือกระเป๋าสองใบเข้ามาในอาคาร ก่อนจะเดินไปในห้องใต้ดิน เพื่อจะทำการปลดระเบิดเวลา แต่ในขณะที่เขากำลังทำการปลดระเบิดอยู่ ก็ได้มีใครคนหนึ่งเข้ามาและก็ยิงเขา ซึ่งเขาก็ยิงสวนกลับจนมันหนีไป จากนั้นเขาก็ได้วิ่งเอาระเบิดมาใส่กล่องเครื่องมือที่เตรียมมา เพื่อต้องการจะลดแรงระเบิด แต่ว่าเขากลับเปิดกล่องไม่ทัน และแรงระเบิดก็ทำให้ไฟลุกใส่ใบหน้าของเขาจนเสียโฉม เขาตะเกียกตะกายพยายามจะเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าของตัวเอง และในตอนนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเลื่อนกระเป๋าเขา และภาพก็ตัดไปต่อมาชายคนนั้นก็ตื่นขึ้นมาในห้องพักฟื้นในสภาพที่ถูกผ้าพันแผลไปทั้งตัว เขากำลังนอนรักษาตัวหลังจากโดนระเบิด จากนั้นก็ได้มีชายใส่สูทสองคนเข้ามามอบหมายภารกิจสุดท้ายกับเขาก่อนจะปลดประจำการ และก็บอกให้เขาพักรักษาตัวไม่ต้องสนใจมือระเบิดแล้ว ซึ่งชายคนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่พิเศษขององค์กร Temporal ที่มีหน้าที่เดินทางย้อนเวลาไปหยุดยั้งเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เกิดขึ้น และเขาก็ได้ทำภารกิจสำเร็จไปมากมาย แต่มีเพียงเหตุการณ์เดียวที่เขาไม่สามารถหยุดได้ นั่นก็คือการระเบิดครั้งใหญ่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่เมืองนิวยอร์กที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ซึ่งเป็นฝีมือของมือระเบิดที่ได้รับฉายาว่ามือระเบิดด้าน และก็องค์กร Temporal ก็พยายามจะหยุดยั้งเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้มาตลอด แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถจับมือระเบิดได้ หลังจากใบหน้าของเขาถูกระเบิดจนเสียโฉม หมอก็ได้ปลูกถ่ายผิวหนังใหม่ให้กับเขา และก็บอกว่ามันจะกลับมาหายดี เพื่อจะให้เขาทำภารกิจสุดท้าย ในตอนนี้หน้าตาและก็เส้นเสียงของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เวลาผ่านไปรอยแผลเป็นที่ปลูกถ่ายผิวหนังของเขาเนี่ยก็หายดี และเขาก็พร้อมจะทำภารกิจสุดท้ายแล้ว จากนั้นเขาก็ได้ย้อนมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และก็มาสวมรอยเป็นบาร์เทนเดอร์ในบาร์แห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นเดินเข้ามาสั่งเหล้ากินในบาร์ เขาก็เลยชวนจอห์นคุย แต่ก็ดูเหมือนว่าจอห์นน่ะจะไม่อยากคุยสักเท่าไหร่ ในระหว่างที่คุยกัน จอห์นก็เลยขอให้เขาเล่นมุกตลกให้ฟังหน่อย เขาก็เลยถามจอห์นว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน จอห์นก็เลยตอบว่าไก่ตัวผู้ ซึ่งมุกน่ะมันก็แป๊กมากๆ ทั้งสองคนก็เลยหัวเราะกันแห้งๆ จากนั้นเขาก็ถามจอห์นว่าทำงานอะไร จอห์นเลยบอกว่าตัวเขาเขียนคอลัมน์นิตยสารรายสัปดาห์อยู่ ซึ่งก็มีชื่อเรื่องว่าคำสารภาพ โดยใช้นามปากกาว่าแม่นอกสมรส พอเขาได้ฟังแบบนั้นก็รีบไปหยิบนิตยสารออกมา และก็บอกจอห์นว่าเขาติดตามคอลัมน์เรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ซึ่งเขาก็สงสัยว่าทำไมจอห์นน่ะถึงดูเข้าใจผู้หญิงได้ขนาดนี้ เพราะคำสารภาพมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง แต่ว่าจอห์นน่ะเป็นผู้ชายกลับเขียนมาได้อย่างลึกซึ้ง จอห์นก็เลยบอกว่าถ้าเล่าไปน่ะคงไม่มีใครเชื่อแน่ เขาก็เลยขอให้จอห์นน่ะเล่าออกมา จอห์นก็เลยคิดอยู่สักพักก่อนจะเสนอว่าจะยอมเหล้าให้ก็ได้แต่ว่าต้องแลกกับเหล้าครึ่งขวดซึ่งเขาก็ยอมเล่นด้วยแถมก็ยังยกเหล้าให้กับจอห์นไปหนึ่งขวดเลยจากนั้นจอห์นก็เริ่มเล่าตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็กผู้หญิงแค่เปิดเรื่องมาก็ทำให้เขาตกใจแล้วเพราะคนที่อยู่ตรงหน้าเขาน่ะมันคือผู้ชายจอห์นเล่าต่อว่าตัวเขาน่ะเป็นผู้หญิงที่ถูกเอามาทิ้งไว้ในบ้านเด็กกำพร้าและก็ถูกตั้งชื่อว่าเจนซึ่งเจนเป็นเด็กผู้หญิงที่แข็งแรงกว่าเด็กคนอื่นมากแต่เจนกลับไม่สามารถจะเข้ากับเพื่อนๆได้และมักจะถูกรังแกอยู่ประจำแต่ทุกครั้งที่มีเรื่องชกต่อยเจนน่ะก็ชนะเสมอนอกจากนี้เธอก็ยังเป็นเด็กที่ฉลาดมากและก็เป็นที่หนึ่งของชั้นมาตลอดแต่เจนกลับคิดว่าตัวเธอน่ะเป็นตัวประหลาดไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นจนวันหนึ่งก็ได้มีชายคนหนึ่งมาหาเธอเขามีชื่อว่าโรเบอร์สันซึ่งโรเบอร์สันน่ะก็ได้บอกว่าเขาทำงานให้กับองค์กรพิเศษแห่งหนึ่งและกำลังค้นหาเด็กสาวแบบเธอที่ทั้งเรียนเก่งมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อจะไปฝึกฝนและก็ทำงานรับใช้รัฐบาลต่อมาเจนก็มานั่งที่ Space Corp องค์กรที่จะฝึกผู้หญิงให้ออกไปท่องอวกาศเพราะพวกเขาไม่สามารถจะส่งผู้ชายออกไปนอกโลกเป็นเดือนเป็นปีโดยที่ไม่หาอะไรให้พวกเขาทำคลายเครียดทางองค์กรเนี่ยก็เลยมองผู้หญิงที่เก่งที่สุดและก็แกร่งมีสุขภาพจิตและก็อารมณ์ที่มั่นคงยิ่งถ้าเป็นหญิงบริสุทธิ์ก็ยิ่งดีซึ่งเจนน่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นจากนั้นเธอก็เข้ามาสัมภาษณ์และเธอเนี่ยก็ตอบคำถามได้อย่างน่าประทับใจจนเธอผ่านเข้าทดสอบในขั้นตอนต่อไปได้และไม่ว่าจะเป็นการทดสอบความอึดของร่างกายหรือทดสอบด้านสติปัญญาเธอก็สามารถทำมันได้ดีแถมก็ยังทำคะแนนสอบได้สูงลิ่วเท่าที่องค์กรเนี่ยเคยมีมาแต่ว่าเธอกลับมีปัญหาด้านการเข้าสังคมกับคนอื่นวันหนึ่งเธอเนี่ยก็ได้มีเรื่องชกต่อยกับหญิงสาวที่เข้ามาทดสอบอีกคนหนึ่งเธอได้ชกผู้หญิงคนนั้นจนน่วมซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากอาจทำให้เธอไม่ได้ฝึกต่อในระหว่างที่กำลังรอการตัดสินอยู่หมอคนหนึ่งก็นำผลตรวจร่างกายของเธอน่ะมาให้กับโรเบอร์สันดูและก็บอกว่านี่อาจทำให้เจนน่ะถูกตัดสิทธิ์จากการฝึกครั้งนี้แต่โรเบอร์สันก็บอกให้หมอปิดเรื่องนี้ไว้อย่าเพิ่งบอกใครทว่าสุดท้ายเจนน่ะก็ถูกตัดสิทธิ์อยู่ดีเพราะว่าเรื่องชกต่อยถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากแต่โรเบอร์สันก็สัญญากับเจนว่าจะหาทางช่วยเธอให้ได้เพื่อจะให้เธอกลับมาที่ Space Corp อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ออกมาจาก Space Corp เจนก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองโดยการทำงานเป็นผู้ช่วยแม่บ้านที่ได้ค่าแรงน้อยนิดและเธอก็ได้เจอกับคอลัมน์คำสารภาพในนิตยสารที่เขียนเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความรักผู้หญิงทั้งรักที่ผิดหวังและก็สมหวังซึ่งมันก็เป็นความบันเทิงที่ช่วยฆ่าเวลาเธอได้เป็นอย่างดีเธอทำงานเป็นแม่บ้านในตอนกลางวันและก็เรียนหนังสือในตอนกลางคืนเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนฝนก็ดันตกลงมาเธอก็เลยรีบวิ่งออกมาเพื่อจะกลับบ้านแต่ว่าเธอกลับชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งและมันก็เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกตกหลุมรักใครสักคนจนยอมทิ้งความบริสุทธิ์ที่รักษามาตลอดแต่ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นานคืนหนึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มานั่งด้วยกันที่สวนสาธารณะและชายคนนั้นก็บอกให้เธอรอเขาอยู่ที่นี่เดี๋ยวเขาจะกลับมาแต่มันก็ไร้วี่แววเพราะว่าชายคนนั้นหายไปเลยไม่กลับมาหาอีกวันเวลาผ่านไปในที่สุดโรเบอร์สันก็กลับมาหาเธอและเขาก็ได้บอกความจริงว่าเขาทำงานให้กับองค์กรลับพิเศษของรัฐบาลอยู่และไม่ได้ค้นหาคนเพื่อจะส่งไปนอกอวกาศแต่ส่งไปเพื่อจะแก้ไขความผิดพลาดต่างหากซึ่งเขาน่ะก็ต้องการคนพิเศษแบบเจนคนที่ไม่มีครอบครัวไม่มีสามีภรรยาและก็ลูกไม่มีอดีตไม่มีอนาคตคอยผูกมัดและงานนี้มันก็ซับซ้อนมากต้องอาศัยทักษะและก็มีความจำที่แม่นยำเพราะเป็นงานพิเศษสำหรับคนที่เก่งที่สุดและก็ฉลาดฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่าเธอจะมีชีวิตที่สดใสรออยู่แต่ว่าความฝันนั้นก็ดับลงเพราะว่าเธอน่ะตั้งครรภ์กับชายลึกลับที่ทิ้งเธอไปเหลือแต่จิตใจที่แตกสลาย หลังจากนั้นเจนเนี่ยก็ไม่ได้เจอกับโรเบิร์ตสันอีกเลย ต่อมาเธอก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลเอื้ออาทรจนกระทั่งคลอดลูก จากนั้นหมอน่ะก็ได้เข้ามาหาเธอและก็บอกว่าลูกของเธอปลอดภัยดี และก็เป็นเด็กผู้หญิงที่แข็งแรงสมบูรณ์ แต่ว่าในตอนที่ทำการผ่าคลอดให้กับเธอ หมอน่ะก็ได้พบว่าอวัยวะภายในของเธอน่ะแตกต่างจากคนทั่วไป เพราะว่าเธอมีอวัยวะครบทั้งสองเพศ ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง ซึ่งทั้งคู่โตไม่เต็มที่ แต่ว่าของผู้หญิงโตพอจะทำให้เธอมีลูกได้ แต่การผ่าคลอดก็ทำให้เธอน่ะเสียเลือดมาก ทำให้หมอจำเป็นต้องตัดรังไข่และก็มดลูกของเธอทิ้ง และก็จัดโครงสร้างทางเดินปัสสาวะของเพศชายใหม่ให้กับเธอ ซึ่งมันก็ยังต้องมีการผ่าตัดเพิ่มอีก พอเธอได้ฟังแบบนั้นก็ช็อกไปเลย เพราะอยู่ๆตัวเองเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ชายซะงั้น แต่ว่าเธอก็ยังมีลูกเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจ เธอตั้งชื่อลูกสาวคนนี้ว่าเจน เหมือนกับชื่อของเธอ ซึ่งลูกก็ทำให้เธอมีแรงใจมากขึ้น โลกที่พังทลายกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งแอบเข้ามาขโมยลูกสาวตัวน้อยของเธอไป จนทำให้ใจของเธอแตกสลายอีกครั้งหนึ่ง เธอพยายามทำทุกทางเพื่อตามหาคนที่ขโมยตัวลูกสาวเธอไป แต่ว่าก็ไร้วี่แวว แม้แต่ตำรวจก็หาตัวชายคนนั้นไม่เจอ ต่อมาเธอก็มาเข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศ และก็ใช้เวลาถึง สิบเอ็ด เดือน เพื่อจะเปลี่ยนให้เธอเป็นผู้ชายอย่างสมบูรณ์ วันเวลาผ่านไป เธอมองตัวเองในกระจก ในตอนนี้เด็กสาวที่เจนเคยรู้จักได้หายไปแล้ว เหลือแต่ผู้ชายที่มีชื่อว่าจอห์น กลับมาที่ปัจจุบันจอห์นก็ได้ตัดพ้อว่าหลังจากที่ตัวเองกลายเป็นผู้ชายแล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตยังไงในร่างกายผู้ชายแบบนี้ จอห์นไม่รู้ว่าต้องทำงานอะไร ไม่รู้วิธีการค้าขาย ขับรถก็ไม่เป็น มันเลยยิ่งทำให้เขาน่ะเกลียดไอ้คนชั่วที่ขโมยลูกสาวเข้าไป และก็อยากจะฆ่ามันให้ตาย หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจไปยื่นใบสมัครที่ Space Corps อีกครั้งหนึ่ง และแน่นอนว่าพวกเขาน่ะมีประวัติของจอห์นอยู่แล้ว ทำให้จอห์นถูกกาหัวว่าไม่เหมาะสมจะฝึกอีกต่อไป จอห์นรู้สึกอับจนหนทาง แต่แทนที่เขาจะมัวโกรธแค้นและก็ทิ้งขว้างอนาคตตัวเองไป เขาก็ได้หาวิธีเพื่อจะให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ต่อไป จอห์นได้เปลี่ยนชื่อและก็ตัดสินใจย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นิวยอร์ก ทำงานเป็นพ่อครัวทอดอาหารที่ใช้แรงงานอย่างหนัก แต่ค่าแรงหนักต่ำเตี้ยเรี่ยดิน จนสุดท้ายเขาก็มีเงินพอจะซื้อเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆ มารับจ้างพิมพ์งานทั่วไป วันหนึ่งจอห์นก็ได้พิมพ์ต้นฉบับเรื่องเล่าของชีวิตชายคนหนึ่ง และมันก็ดันขายได้ ทำให้เขาเนี่ยเกิดความคิดจะเขียนเรื่องราวขึ้นมาด้วยตัวเองบ้าง จอห์นศึกษาคอลัมน์เรื่องคำสารภาพจากนิตยสาร จากนั้นก็เริ่มเขียนมัน แล้วนามปากกาแม่นอกสมรสก็ได้เกิดขึ้น และนี่แหละก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมจอห์นถึงดูเข้าใจผู้หญิงมากขนาดนี้ เพราะว่าเขาเคยเป็นผู้หญิงมาก่อน เมื่อเขาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากจอห์น เขาก็เลยถามจอห์นว่าถ้าเขาพาผู้ชายที่ทำลายชีวิตของจอห์นมาอยู่ตรงหน้า และจอห์นสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ โดยที่ไม่มีความผิด จอห์นจะฆ่ามันหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าคำตอบของจอห์นก็คือฆ่าอยู่แล้ว เขาก็เลยบอกกับจอห์นว่าเขารู้ว่าชายคนนั้นอยู่ที่ไหน แต่จอห์นก็ไม่เชื่อและก็คิดว่าเขาน่ะโกหก เขาก็เลยบอกข้อมูลส่วนตัวของจอห์นออกมาทั้งหมด ซึ่งจอห์นน่ะก็โวยทันที เพราะคิดว่าตัวเองถูกสะกดรอยตาม เขาก็เลยรีบบอกว่าไม่ได้สะกดรอยตามจอห์น และที่บอกว่าเขาสามารถพาชายคนนั้นมาหาจอห์นได้ เขาพูดเรื่องจริง เพียงแต่ว่าถ้าเขาพามันมาได้ จอห์นต้องลองมาทำงานกับเขา แต่ว่าถ้าจอห์นไม่ชอบนะก็สามารถเลิกทำได้ ในตอนแรกจอห์นน่ะก็เหมือนจะยังไม่ยอม เขาก็เลยบอกว่าโรเบิร์ตสันให้เขามาช่วยพาจอห์นไปหาผู้ชายคนนั้น พอจอห์นได้ยินชื่อของโรเบิร์ตสันก็ยอมตกลงแล้วก็ไป ต่อมาเขาก็ได้พาจอห์นมาที่หลังร้าน และก็ให้จอห์นดูเครื่อง time machine ก่อนจะพาเขาย้อนเวลากลับมาในปี หนึ่ หนึ่งเก้าหกสาม ในวันที่เจนซึ่งก็คือจอห์นในตอนนี้เป็นผู้หญิงได้เจอกับชายคนนั้นที่มาทำลายชีวิตเธอแล้วเขาก็ได้บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ Temporal หนึ่งในสิบเอ็ดนายที่เดินทางย้อนเวลามาเพื่อจะปกป้องเหตุอาชญากรรมก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจากนั้นเขาก็บอกให้จอห์นเปลี่ยนเสื้อผ้าและก็ทำตัวให้กลมกลืนและก็พูดคุยกับคนในยุคนี้ให้น้อยที่สุดจอห์นก็เลยถามว่าผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรกับเขาทำไมเขาถึงอยากให้จอห์นไปฆ่าเขาก็เลยบอกว่าองค์กรน่ะสงสัยว่ามันอาจจะเป็นมือระเบิดด้านและสำหรับจอห์นผู้ชายคนนั้นก็คือคนที่ทำลายชีวิตของเขาจากนั้นเขาก็บอกให้จอห์นไปดักรอผู้ชายคนนั้นและก็จัดการมันได้เลยเพื่อจะเปลี่ยนอดีตของตัวเองก่อนที่เขาจะไปทำธุระและก็บอกว่าจะมารับจอห์นหลังจากที่จอห์นทำงานสำเร็จและหนังก็ตัดมาที่เจนเธอออกมาจากโรงงานและฝนก็ตกหนักในเวลาเดียวกันจอห์นก็ได้มาดักรอผู้ชายคนนั้นที่จะมาพบเจนในคืนนี้ในระหว่างที่จอห์นกำลังมองหามันอยู่เขาก็ได้ชนเข้ากับเจนที่กำลังวิ่งมาหลบฝนและนั่นก็ทำให้เขารู้ทันทีว่าคนที่ทำลายชีวิตเจนก็คือตัวเขาในตอนที่เป็นผู้ชายแต่เมื่อจอห์นได้หันมามองหน้าเจนก็ทำให้เขาน่ะตกหลุมรักเธอซะอย่างนั้นอีกด้านหนึ่งหลังจากที่เขาแยกกับจอห์นแล้วเขาก็ได้ย้อนเวลากลับมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ณ จุดที่มือระเบิดด้านกำลังวางระเบิดอยู่เมื่อเขาเดินเข้าไปเขาก็เห็นว่ามือระเบิดด้านกำลังติดตั้งระเบิดอยู่เขาก็เลยยิงมันแต่มันก็หลบหนีไปได้จากนั้นเขาก็วิ่งตามไปก่อนที่จะเกิดการต่อสู้กันแต่ว่าเขาก็พลาดท่าถูกมันซัดจนสลบไปแต่มันกลับไม่ฆ่าเขาทิ้งและก็ทำเพียงแค่เดินจากไปจากนั้นเขาก็ฟื้นขึ้นมาและก็ได้ยินเสียงปืนยิงต่อสู้กันเขาก็เลยรีบกลับไปดูแล้วก็พบว่ามีชายคนหนึ่งถูกระเบิดจนเสียโฉมและกำลังตะเกียกตะกายเอื้อมหาเครื่อง time machine อยู่เขาก็เลยเดินเข้าไปหยิบมันให้กับชายคนนั้นก่อนผู้ชายคนนั้นน่ะจะหายตัวไปซึ่งชายคนนั้นก็คือตัวเขาที่ถูกระเบิดจนหน้าเสียโฉมเมื่อตอนต้นเรื่องและเขาก็คือคนที่เข้ามาช่วยหยิบเครื่อง time machine ให้กับตัวเองมาถึงตรงนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้บ้างแล้วและเขาก็ได้เก็บชิ้นส่วนของระเบิดมาได้ก่อนจะย้อนเวลากลับไปยังปี หนึ่งเก้าหกสี่ มาที่โรงแรมแห่งหนึ่งและเขาก็หัวเสียมากที่จุดจบของมันเป็นเหมือนเดิมเขาไม่สามารถจับมือระเบิดด้านได้ในเวลาเดียวกันจอห์นก็มานั่งคุยกับเจนอยู่ทั้งคู่พูดคุยกันอย่างถูกคอและจอห์นก็ดูเหมือนว่าจะรู้ใจเธอไปซะทั้งหมดซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วในเมื่อเจนก็คือตัวของจอห์นในอดีตอีกด้านหนึ่งในตอนนี้เขาได้มาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วโรเบิร์ตสันก็ได้โผล่เข้ามาและจากนั้นเขาก็ได้ส่งชิ้นส่วนตั้งเวลาของมือระเบิดด้านที่เก็บได้มาให้กับโรเบิร์ตสันและทั้งคู่ก็มองไปที่จอห์นกับเจนในอีกช่วงเวลาหนึ่งก่อนจะบอกว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันจะสร้างความทุกข์ทรมานให้กับเจนไปตลอดชีวิตซึ่งโรเบิร์ตสันก็บอกว่ามันจำเป็นต้องทำแบบนั้นและมันก็จะเป็นแบบนั้นตลอดไปเหมือนกับงูกินหางตัวเองวนไปวนมาไม่รู้จักจบสิ้นโรเบิร์ตสันก็บอกให้เขาน่ะทำภารกิจสุดท้ายสำเร็จและก็ต้องหว่านเมล็ดเพื่ออนาคตก่อนที่โรเบิร์ตสันจะจากไปเวลาต่อมาพยาบาลก็ออกมาจากห้องและเขาก็ใช้จังหวะนี้แอบเข้าไปขโมยตัวเด็กทารกเพศหญิงออกมาจากนั้นเขาก็ได้พาเด็กน้อยย้อนเวลาไปปี หนึ่งเก้าสี่ห้า และก็นำตัวเธอไปไว้ที่หน้าบ้านเด็กกำพร้าซึ่งเด็กคนนี้ก็คือเจนในวัยทารกก่อนที่เขาจะกลับไปยังปี หนึ่งเก้าหกสาม อีกครั้งในเวลาเดียวกันจอห์นกับเจนก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งถึงเวลาที่จอห์นจะต้องกลับเขาก็เลยบอกให้เจนน่ะนั่งรอเดี๋ยวเขาจะกลับมาจากนั้นจอห์นก็ได้เดินมาหาเขาด้วยความโกรธเพราะว่าในตอนนี้จอห์นเข้าใจแล้วว่าตัวเองเป็นใครและก็รู้แล้วว่าเจนเป็นใครซึ่งเขาก็ได้บอกว่าจอห์นก็พร้อมที่จะรู้แล้วว่าเขาเป็นใครเขาก็เลยขอให้จอห์นกลับไปหาโรเบิร์ตสันที่สำนักงานใหญ่และจะได้รู้ว่าจุดหมายของจอห์นคืออะไรแต่จอห์นก็ไม่อยากทิ้งเจนไป และก็ไม่อยากทำร้ายเธอเลย ซึ่งเขาก็รู้ว่าจอห์นไม่ได้ตั้งใจจะมาทิ้งเจน และในตอนนี้เธอเนี่ยก็คงจะรู้แล้วเหมือนกันว่าทำไมจอห์นถึงกลับไปหาเธอไม่ได้ จากนั้นเขาเนี่ยก็ได้พาจอห์นเดินทางมายังปี หนึ่งเก้าแปดห้า ที่สำนักงานใหญ่ Temporal เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้มาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ Temporal ต่อไป ในระหว่างที่จอห์นกำลังพักฟื้นอยู่ เขาก็ได้คุยกับโรเบอร์สันถึงมือระเบิดด้านที่กำลังลอยนวลอยู่ ซึ่งโรเบอร์สันเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นอะไร เพราะว่าในตอนนี้เขาทำภารกิจสุดท้ายสำเร็จแล้ว นั่นก็คือการลักพาตัวจอห์นมาที่นี่ และจากนั้นโรเบอร์สันก็ได้ยื่นซองบางอย่างให้กับเขา และก็บอกว่าเมื่อเขาเดินทางมาถึงจุดหมายสุดท้าย เครื่อง time machine ของเขาจะปลดระวางโดยอัตโนมัติ และโรเบอร์สันก็ได้บอกลาเขาและก็เดินจากไป ต่อมาเขาก็เดินทางมายังปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ในเมืองนิวยอร์ก ซึ่งก็ใกล้กับวันที่เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ แต่ทว่าเมื่อเขามาถึงจุดหมายสุดท้าย เครื่อง time machine ของเขาก็ไม่สามารถปลดระวางได้ เหมือนกับที่โรเบอร์สันบอก ซึ่งก็ทำให้เขางงมาก เขาก็เลยเปิดดูซองที่โรเบอร์สันให้มา และก็พบว่ามันคือชิ้นส่วนของระเบิดที่เขาเคยให้โรเบอร์สันไป และโรเบอร์สันก็บอกให้เขาแกะรอยใบสั่งซื้อชิ้นส่วนนี้ไป หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้ชีวิตในวัยเกษียณของตัวเองไปเรื่อยเปื่อย โดยที่ไม่ได้รายงานเกี่ยวกับเครื่อง time machine ที่มีปัญหาเลย เขาได้ซื้อเครื่องพิมพ์ดีดมาเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องเวลาคำสารภาพ และก็แม่นอกสมรสที่เขียนขึ้นมาโดยจอห์น และที่แท้จริงแล้วชายคนนี้ก็คือจอห์นอีกคนหนึ่งนั่นเอง จากนั้นจอห์นก็ได้ตามแกะรอยมือระเบิดด้าน ตามเบาะแสทั้งหมดที่เขาได้มา และก็พบข้อมูลที่ว่ามือระเบิดด้านจะไปร้านซักรีดไม่ไกลจากที่เขาอยู่ จอห์นก็เลยตามไปที่นั่น และเขาก็ได้เจอกับมือระเบิดด้านจริงๆ ซึ่งมันก็ทำให้เขาตกใจมาก เพราะมือระเบิดด้านก็คือตัวเขาในวัยชรา จากนั้นจอห์นในวัยชราเนี่ยก็ได้หยิบหนังสือพิมพ์ที่เขาตัดมาจากอนาคตให้กับจอห์นดู แล้วก็บอกว่าในอนาคตจะมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นมากมาย และเขากำลังจะไปยับยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นอยู่ โดยการวางระเบิดครั้งใหญ่ในเมืองนิวยอร์ก และมันจะสามารถช่วยผู้คนได้มากมายกว่าตอนที่ทำงานใน Temporal อีก ซึ่งเขาก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่ว่าจอห์นในตอนนี้กลับไม่เห็นด้วย และก็บอกว่าเขาจะไม่มีวันเป็นมือระเบิดด้านแน่ แต่จอห์นในวัยชราก็บอกว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว และถ้าจอห์นฆ่าเขาในตอนนี้ จอห์นก็จะกลายเป็นมือระเบิดด้านในอนาคตทันที และมันจะต้องเป็นแบบนั้น แต่ทางเดียวที่จะสามารถหยุดห่วงโซ่นี้ได้ ก็คือจอห์นจะต้องไม่ฆ่าจอห์นในวัยชรา และพยายามจะมอบความรักให้กับเขาอีกครั้ง แต่ว่าจอห์นก็ไม่ฟัง เขาก็เลยจัดการฆ่าจอห์นในวัยชราทันทีสรุปก็คือเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นวนลูปที่จะวนไปเรื่อยๆเหมือนกับงูกินหาง ไม่รู้จุดเริ่มต้นและก็จุดสิ้นสุด ตั้งแต่เจนในวัยทารก มาเป็นเจนตอนสาว มาเป็นจอห์นในวัยหนุ่ม และก็กลายมาเป็นจอห์นในวัยกลางคน สุดท้ายก็กลายเป็นมือระเบิดด้านในวัยชรา ซึ่งเขาจะต้องตามช่วยตัวเอง และก็ตามฆ่าตัวเองเรื่อยๆแบบนี้ไม่มีวันจบสิ้น แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ เพื่อนๆแล้วครับมีความคิดยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะบอกว่าสั้นๆเลยก็คือเรื่องราวเนี่ยมันวนลูปวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยเป็นวงกลมนะครับผมไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ซึ่งมันก็ทำให้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Death Loop นะครับถ้าใครที่เคยเล่น มันจะอารมณ์แบบนั้นเลยก็คือวนลูปไปเรื่อยๆไม่มีทั้งทางออก ไม่มีทั้งทางแก้ไขปัญหา สิ่งที่คิดว่าถูกกลับไม่ถูก สิ่งที่คิดว่าช่วยได้กลับช่วยไม่ได้ แต่สิ่งที่ต้องชมเนี่ยก็คือเรื่องการแต่งหน้า และก็การแสดงในบทของจอร์ดที่ทางทีมงานสามารถคัดสรรมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับว่าเธอก็คือผู้ชายจริงๆ อีกทั้งพล็อตเรื่องเนี่ยก็ดูน่าสนใจ ถึงเวลาดูจริงๆมันจะงงๆแล้วก็ไม่เคลียร์เท่าไหร่ แต่โดยรวมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากเลย สุดท้ายนะฮะหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ เจ็ดจุดสี่ คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่า Rotten Tomato เนี่ยได้ไป ปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าหากใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่เรื่องต่อไปครับ